สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูฝ้ายกับมหากาพย์ชีวะ100ข้อนะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่3แล้วนะคะตอนนี้อย่าลืมนะคะเก็บคะแนนไว้ด้วยว่าข้อที่1ข้อที่2นะคะได้อะไรกันบ้างสำหรับโจทย์นะคะอัปเดตทาง Twitter นะคะแล้วก็ทางเพจชีววิทยาง่ายๆ by ครูฝ้ายนะคะ Twitter Line @easybio by ครูฝ้ายนะคะเวลาเที่ยงตรงวันอาทิตย์แล้วมาฟังเฉลยกันเวลา1ทุ่มนะคะทุกวันจันทร์นะคะทาง Channel easybio เลยค่ะสำหรับข้อที่3นี้อยู่ใน part ของชีวะม.4 นะคะในเรื่องของเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตซึ่งบอกเลยว่าบทนี้เนี่ยในเคมีก็เจอนะคะแต่ในหลักสูตรใหม่ของเคมีนะตัดทิ้งไปแล้วนะคะปกติเรียนตอนม.6 นั่นเองดังนั้นนะคะต้องตั้งใจเรียนให้ดีตอนม.4 นะคะเพราะว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะเฮ้ยชีวะก็ได้เรียนเดี๋ยวได้เรียนในเคมีอีกดังนั้นต้องตั้งใจเรียนไปเลยดีกว่านะคะไม่ได้เรียนซ้ำสองที่อีกแล้วสำหรับใน part เคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องอะไรบ้างที่จะเรียนบทนี้แล้วได้เป๊ะมากเลยนะคะ สำหรับบทนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้องมีเป็นพื้นฐานอันดับแรกนะคะก็คือเรื่องหมู่ฟังก์ชันนะคะ เด็กๆคนไหนที่ฟังคำว่าหมู่ฟังก์ชันและยังนึกไม่ค่อยออกแสดงว่าเรายังไม่เป๊ะเรื่องหมู่ฟังก์ชันบอกเลยว่าเป็นพื้นฐานทั้งในชีวะแล้วก็เป็นพื้นฐานทั้งในเคมีด้วยนะคะ หมู่ฟังก์ชันหรือว่า functional group นะคะ ปากกาไม่พาสเทลฉันไม่เขียนอีก <laughs> หมู่ฟังก์ชันนะคะ สำหรับคำว่าหมู่ฟังก์ชันเนี่ยมันคือกลุ่มของธาตุที่เวลาไปอยู่กับสารไหนมันก็จะมีลักษณะคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรตีนก็จะต้องมีหมู่อะมิโนนะคะอารมณ์เหมือน ครูฝ้ายนามสกุลอะไรดีครูฝ้ายนะนามสกุลนะจ๊ะอย่างเงี้ย เวลาเราก็จะรู้ว่าคนที่นามสกุลนะจ๊ะเนี่ย ไม่ใช่สิไม่ใช่นะจ๊ะนะนู่นนะนี่นะจังหวัดต่างๆนะเชียงใหม่นะอะไรเงี้ยเป็นเจ้าถูกไหม เราก็รู้เลยว่า อ๋อแสดงว่าคนนี้เป็นเจ้าเพราะว่าเป็นเจ้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เจ้ามือนะเป็นเจ้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีนามสกุลนะแล้วก็ตามด้วยจังหวัดนั้นเหมือนกันหมู่ฟังก์ชันถ้ามีหมู่เนี้ยไปต่อท้ายก็จะทำให้รู้ว่าอ๋อ อันนี้เนี่ยเป็นสารอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสารนี้ต้องมีหมู่ฟังก์ชันนี้ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์เหมือนว่า เชอปาง BNK 48 อย่างเงี้ยอ๋อก็จะไม่รู้ว่าเชอปางนะคะอยู่ใน BNK จุดๆๆตามด้วย BNK อ๋อแสดงว่าเป็น BNK แบบนี้ไงคะอันนี้คือหมู่ฟังก์ชันก็จะแสดงคุณสมบัติเฉพาะนะคะหมู่ฟังก์ชันหนูควรไปจำให้หมดเลยแล้วก็จำให้ได้ด้วยว่าหมู่ฟังก์ชันนี้เจอในสารอะไรนะคะยกตัวอย่างหมู่ฟังก์ชันสัก2หมู่ละกันที่น่าจะคุ้นเคยคือ NH2 นะคะ เขียนแล้วก็ลบอีกเอา ต้องเป็นสีน่ารักน่ารักเราจะได้มีกำลังใจเวลาเขียนใช่ไหมคะมันก็แล้วแต่คนชอบนะใครชอบสีแบบแนวไหนอย่างเงี้ยนะคะแต่ครูฝ้ายชอบสีแนวเนี้ยนะคะอ่ะ NH2 เนี่ยมันคือหมู่อะมิโนนะคะหมู่อะมิโน เจอได้ในไหนหมู่อะมิโนก็จะเจอได้ในกรดอะมิโน get ป่ะมันใช้คำว่าหมู่อะมิโนกับกรดอะมิโนไม่เหมือนกันนะกรดอะมิโนเนี่ยมีหมู่อะมิโนเป็นองค์ประกอบอยู่ในนั้นนะคะ แล้วนอกจากนั้น ในโปรตีนนะคะซึ่งองค์ประกอบหน่วยย่อยของโปรตีนเนี่ยคืออะมิโนใช่ไหม ในอะมิโนก็ต้องมีหมู่อะมิโนต่อดังนั้นในโปรตีนก็ต้องเจอหมู่อะมิโนฟังแล้วงงฟังใหม่นะคะโปรตีนประกอบด้วยหน่วยย่อยคือกรดอะมิโนมาเรียงต่อกันเยอะๆในหมู่อะมิโนในกรดอะมิโนต้องมีหมู่อะมิโนดังนั้นโปรตีนก็ต้องมีหมู่อะมิโนเป็นองค์ประกอบเขาจึงพูดได้ว่าสารชีวโมเลกุลพวกที่มันมีหมู่อะมิโนเป็นองค์ประกอบก็คือพวกโปรตีนเนี่ยมีแน่นอนนะคะพูดง่ายๆเฮ้ยแกเป็นโปรตีนปะ ถ้าแกเป็นโปรตีนแกต้องมีหมู่อะมิโนเสมอนะคะ แกเป็นกรดอะมิโนปะถ้าเป็นกรดอะมิโนแกก็ต้องมีหมู่อะมิโน นะคะอีกหมู่หนึ่งที่น่าจะคุ้นเคยนะคะอีกหมู่หนึ่งที่น่าจะเคยแบบได้ยินบ่อยมากนั่นก็คือหมู่ฟอสเฟตนะคะ หมู่ฟอสเฟตหมู่ฟอสเฟตเนี่ยอันนี้ก็คือ จะเจอได้ในพวกกรดนิวคลีอิกนะคะกรดนิวคลีอิกก็มี DNA กับ RNA ถูกไหมคะเจอได้ใน ATP นะคะ อันนี้หมู่ฟอสเฟตเนาะ ก็จะเจอเขาได้นะคะ <laughs> ตามกรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิกมี2ตัวนะคะคือ DNA กับ RNA นะคะเจอได้ใน ATP ชื่อก็บอกอยู่แล้วอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตมีหมู่ฟอสเฟต3หมู่นะคะสำหรับ ATP ถ้าอะดีโนซีนไดฟอสเฟตก็มีหมู่ฟอสเฟต2หมู่ถ้าอะดีโนซีนโมโนฟอสเฟตก็คือมีหมู่ฟอสเฟต1หมู่นะคะอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นเนาะเวลาที่เราไปเจอในโครงสร้างจริงๆเนี่ย NH2 ก็จะเขียนแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูฝ้ายเขียนออกมาให้ดูนะ แบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนเป็น R R เนี่ยเราต้องรู้ว่ามันไม่ใช่ธาตุ R นะคะ R ตรงนี้แทนไฮโดรคาร์บอนก็คือจะเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนคาร์บอนไฮโดรเจนคาร์บอนไฮโดรเจนต่อกันไปเรื่อยๆนะคะซึ่งนี้เขาก็เขียนรวบเขียนเป็น R อย่างเดียว R แทนไฮโดรคาร์บอนนะคะ แล้วอย่างหมู่ฟอสเฟตล่ะเวลาที่เราไปเจอ มันจะมีลักษณะยังไง ดูนะคะ หมู่ฟอสเฟตก็จะเขียนแบบนี้ ก็คือไฮโดรคาร์บอนนะคะแบบนี้ก็จะเห็นโอ้นี่แสดงว่าเราเห็นอันนี้ปุ๊บเราก็จะเฮ้ยแกต้องเป็นพวก ATP หรือเปล่าเป็น DNA หรือเปล่าเป็น RNA หรือเปล่าแกมีหมู่ฟอสเฟตหรือว่าถ้าแบบ แกต้องเป็นโปรตีนได้เลยแกมีลักษณะของโครงสร้างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้องมีพื้นฐานถ้าไม่มีพื้นฐานเรื่องหมู่ฟังก์ชันจะมีปัญหากับบทนี้อย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นฝากไว้ไปท่องหมู่ฟังก์ชันให้ดีนะคะไปท่องทั้งแบบนี้นะคะไปท่องทั้งแบบนี้เพราะแบบนี้ออกบ่อยเขาจะให้ภาพมานะคะแล้วก็ให้เราวิเคราะห์ว่ามันคือสารอะไรถ้าเราเห็นแบบนี้โผล่มานี่คือหมู่อะมิโนถ้าเราเห็นแบบนี้โผล่มานี่คือหมู่ฟอสเฟตอย่างเงี้ยมันก็จะมีหมู่คาร์บอกซิลนะคะหมู่ไฮดรอกซิลหมู่อะไรอย่างเงี้ยไปท่องมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคเราย้อนกลับมาที่โจทย์ของเราข้อนี้นะคะข้อนี้เขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสำหรับข้อนี้มันมุ่งไปที่เรื่องของสารชีวโมเลกุล อ้าวถามเรื่องน้ำตาลไปเกี่ยวอะไรกับสารชีวโมเลกุลสารชีวโมเลกุลนะคะก็คือสารอินทรีย์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะถ้าใครจดไม่ทันนะคะ เขียนความหมายไปนิดนึงตรงนี้สำคัญค่ะ แต่ข้อสอบไม่มีถามหรอกนะสารชีวโมเลกุลหมายถึงอะไรนะคะเขาจะแบบ ถามใน ตัวที่ย่อยลงไปในสารชีวโมเลกุลแต่ละตัวมากกว่าเหมือนข้อนี้เอาน้ำตาลมาถาม สารชีวโมเลกุลก็คือเป็นสารอินทรีย์นะคะ ถ้าตรงไหนหนูฟังครูฝ้ายพูดแล้วหนูติดไม่ใช่ว่าหนูโง่แต่แค่หนูลืมหรือยังไม่เคยอ่านนะคะอย่าไปคิดว่าตัวเองโง่เพราะว่าถ้าทันทีที่เราคิดว่าไม่ได้โง่โอ๊ยไม่ไหวมันจะบล็อก ความที่อยากจะพยายามทันทีดังนั้นครูอยากจะให้กำลังใจนะคะเราสู้กันไปจนถึงข้อ100ครูเชื่อว่าทุกคนเก่งขึ้นแน่นอนเทคนิคอย่างหนึ่งพยายามฟังซ้ำบ่อยๆคลิปครูฝ้ายนะคะฟังซ้ำบ่อยๆและถ้าใครอยากสนับสนุนครูฝ้ายก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ โอเคสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลใหญ่นะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเป็น สาร อินทรีย์ที่มีโมเลกุลใหญ่และก็ต้องพบในสิ่งมีชีวิตเพราะว่ามันชื่อว่าชีวโมเลกุล ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4กลุ่มนะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4กลุ่มเนาะได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ลองตอบนะคะ ไม่ได้ยินดังๆค่ะ ถามเองตอบเอง คาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งน้ำตาลในโจทย์ข้อนี้ก็คือจัดอยู่หนึ่งในคาร์โบไฮเดรตนั่นเองต่อมามีอะไรอีกนะคะตอบค่ะ ตอบค่ะตอบค่ะตอบค่ะ <laughs> แอบแซวครูขอโทษค่ะ ครูน่ารักนะคะ โปรตีนนะคะ ลิพิดเนาะ แล้วก็อะไรคะกรด เบส กรดนิวคลีอิกนะคะ โอเคมี4กลุ่มดังต่อไปนี้จำให้ได้นะคะนี่คือความหมายของสารชีวโมเลกุลข้อนี้ถามเรื่องน้ำตาลนะคะจัดอยู่ในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตหนูจะต้องรู้นะคะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างที่เป็นตัวอย่างสำคัญนะคะอย่างเช่นแป้งนะคะแป้งที่อยู่ในหัวเผือกหัวมันอยู่ในข้าวอยู่ในขนมปังพวกนี้คือแป้ง ถามว่าแล้วมันแตกต่างจากแป้งที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ไหมแตกต่างนะคะแป้งในพืชเราเรียกว่า starch นะคะ S T A R C H starch นะคะส่วนแป้งในสัตว์เราเรียกว่าไกลโคเจนที่สะสมอยู่ตรงตับกับกล้ามเนื้อของเรานะคะ คาร์โบไฮเดรตในโลกมีแค่นี้หรอมีอีกเยอะเลยค่ะอย่างเช่น เซลลูโลสที่ผนังเซลล์พืชก็เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่นไคตินก็เป็นคาร์โบไฮเดรตอีกชนิดหนึ่งแบบนี้ค่ะดังนั้น เราจะต้องเรียนแต่ละตัวให้ครบเลยว่า starch เป็นยังไงไกลโคเจนเป็นยังไงไคตินเป็นยังไงเซลลูโลสเป็นยังไงนะคะ โปรตีนนี่คงไม่ต้องยกตัวอย่างมากเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรที่มันเป็นโปรตีนก็คือพวกเอนไซม์นะคะแต่ว่าถ้าเรียนในระดับสูงขึ้นไปอีกเอนไซม์บางตัวก็ไม่ใช่โปรตีนแต่โดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็ท่องไปก่อนนะคะในระดับของม.ปลายก็ เอนไซม์ทุกชนิดเป็นโปรตีนแต่ว่าในข้างหน้าถ้าเราเรียนลึกขึ้นให้รู้ว่าบางตัวก็ไม่ใช่โปรตีนนะคะต่อมาอะไรอีกที่มันเป็นโปรตีนในร่างกายของมนุษย์ฮอร์โมนจำได้ไหมฮอร์โมนบางตัวทำมาจากโปรตีนนะคะลิพิดโอ้โหในร่างกายเรานี่ลิพิดแน่นๆจุกๆเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นไหน ยกตัวอย่างเช่นพวกไขมันน้ำมันอะไรพวกนี้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็มีนะคะตรงเยื่อหุ้มเซลล์ของเราก็มีลิพิดนะคะ กรดนิวคลีอิกไม่ต้องพูดถึงมีอยู่แล้วนะคะก็คือพวก DNA กับ RNA นั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เห็นไหมเจอได้ในสิ่งมีชีวิตพูดอะไรมาฉันมีหมดเลยนะคะของมันต้องมีนะ ต่อมาในประเด็นต่างๆตรงนี้สิ่งที่หนูเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมวันนี้ฝากเป็นการบ้านนะคะฝากเป็นการบ้าน ขอย้ำเลยว่าคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิพิดกรดนิวคลีอิกมีประเด็นที่หนูจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมอ่านเพิ่มเลยนะคะวันนี้ขอบอกเลยว่าใช้เวลาไม่น่าจะเกิน10นาทีในการเรียนรู้เรื่องนี้1นะคะก็คือเรื่องของธาตุหลักที่เป็นองค์ประกอบยกตัวอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะมี CHO อัตราส่วน1:2:1นะคะเป็นองค์ประกอบแต่ก็จะมีข้อยกเว้นบ้างในบางตัวแต่ส่วนใหญ่อัตราส่วนคือ CHO เท่ากับ1:2:1แบบนี้ธาตุหลักของโปรตีนก็จะมี CHO แล้วเพิ่มไนโตรเจนขึ้นมานะคะอย่างลิพิดก็จะเป็น CHO แต่อัตราส่วนไม่ใช่1:2:1แบบคาร์โบไฮเดรตกรดนิวคลีอิกก็จะมีธาตุหลักที่เป็นองค์ประกอบก็คือ CHON เช่นเดียวกันนะคะ2ที่ต้องรู้คือเรื่องของโมโนเมอร์นะคะ โมโนเมอร์ก็คือหน่วยย่อยของสารพวกนี้ อารมณ์คาร์โบไฮเดรตคือชื่อแก๊งสมาชิกในแก๊งคืออะไรหรือเปรียบเทียบคาร์โบไฮเดรตเป็นสร้อยคอที่เป็นสร้อยคอมุกอะนะคะมีมุกมุกมุกเต็มไปหมดเนี้ยมุกแต่ละเม็ดอะคือโมโนเมอร์ประกอบกันกลายเป็นสร้อยคอหนึ่งเส้นที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต1มุกของคาร์โบไฮเดรตนะคะหรือ1โมโนเมอร์ของมันเนี่ยก็คือพวกน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะหรือโมโนแซคคาไรด์นั่นเองอย่างโปรตีนหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ของมันก็คือกรดอะมิโนส่วนลิพิดเป็นโพลิเมอร์ที่ไม่มีโมโนเมอร์นะคะดังนั้นไม่จัดว่า เป็นโพลิเมอร์ลิพิดอะเป็นสารชีวโมเลกุลเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลใหญ่ก็จริงแต่เขาไม่ใช่โพลิเมอร์นะคะเพราะการจะเป็นโพลิเมอร์ได้เขาจะต้องมีโมโนเมอร์ซึ่งลิพิดไม่ได้มีโมโนเมอร์นะคะอย่างกรดนิวคลีอิกก็มีโมโนเมอร์เช่นเดียวกันก็คือ พวกนิวคลีโอไทด์นะคะพวกไม่ใช่โพลีพวกนิวคลีโอไทด์รวมกันถึงจะเป็นโพลีอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ไปดูมานะคะสรุปด้วยตัวเองเลยประเด็นที่3ก็คือพันธะนะคะ หรือว่า bond โมโนเมอร์แต่ละตัวเนี่ยครูเปรียบเทียบว่า มุก1เม็ดเนี่ยมันคือโมโนเมอร์ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นสร้อยคอที่มีชื่อว่าโปรตีนสร้อยคอเส้นนี้มีชื่อว่าโปรตีนนะคะ โมโนเมอร์แต่ละตัวก็คือ amino acid หรือกรดอะมิโนลูกปัดจะลอยแล้วมาล้อมคอเราไม่ได้มันจะต้องมีเหมือนเป็นเชือกที่คอยเชื่อมถูกไหมคะซึ่งเชือกที่คอยเชื่อมก็คือพันธะนั่นเองนะคะก็คือพันธะที่คอยยึดโมโนเมอร์แต่ละตัวซึ่งพันธะก็จะใช้ชื่อและมีลักษณะแตกต่างกันออกไปคาร์โบไฮเดรตก็เป็นอีกตัวหนึ่งโปรตีนก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะลิพิดก็เป็นอีกชื่อหนึ่งกรดนิวคลีอิกก็เป็นอีกชื่อหนึ่งยกตัวอย่างเช่นของโปรตีนเนี่ยพันธะของเขาคือ peptide bond peptide bond นะคะ เป็นพันธะโคเวเลนต์แบบหนึ่งนะคะ เป็นเปปไทด์พันธะเปปไทด์ถ้ายกตัวอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตพันธะก็คือไกลโคซิดิกนะคะ ถ้าเป็นคาร์โบนะคะ ก็จะเป็น glycosidic bond โอเคนะคะประเด็นต่อมานะคะที่จะต้อง ทบทวนแล้วก็สรุปมาคือตัวอย่างของมันเมื่อกี้ที่ครูฝ้ายยกตัวอย่างคาร์โบไฮเดรตก็จะมีตั้งแต่อะไรคะแป้งไกลโคเจนเซลลูโลสไคตินแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคเรามาดูที่โจทย์กันเลยนะคะหลังจากที่บอกไปแล้วว่าต้องปูพื้นเรื่องของหมู่ฟังก์ชันแล้วก็ประเด็นต่างๆที่ครูฝ้ายฝากไปอย่าลืมไปทบทวนนะคะโจทย์ข้อนี้ถามเรื่องน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเป็นประเด็นที่ชอบถามมากในคาร์โบไฮเดรตนะคะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็จะมีหลายตัวเดี๋ยววันนี้ครูฝ้ายจะพาเราไปทบทวนนะคะว่าหลักๆแล้วน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีอะไรกันบ้างนะคะโอเคสำหรับประเด็นเรื่องของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะเวลาจดโน้ตเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เขาเรียกว่าไงตกแต่งได้ใครอยากได้โน้ตสรุปแบบน่ารักน่ารักที่ครูฝ้ายชอบทำอะไรเงี้ยที่ครูฝ้ายจดให้สรุปให้นะคะก็ไปติดตามในแอปพลิเคชัน Clear Note C L E A R นะคะ Clear Note เนาะแล้วก็ search ชีวะครูฝ้ายนะคะก็จะมีโน้ตสรุปของครูฝ้ายอยู่ด้วยนะคะครูฝ้ายก็จะรวบรวมจากพวกไลฟ์ติวจากคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สต่างๆคอร์สตะลุยโจทย์คอร์สเนื้อหานะคะคอร์สสรุปเนื้อหาทุกบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางส่วนครูฝ้ายก็จะดึงเอาไปลงให้พวกเราได้อ่านกันฟรีๆในแอป Clear เลยนะคะไปกดหัวใจกดติดตามอะไรต่างๆไว้เป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายด้วยนะคะโอเคน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนี่มีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะคะก็คือตัวแรกเราน่าจะคุ้นเคยดีคือกลูโคสนะคะตัวที่1เนาะกลูโคส อย่างตอนสอนเนี่ยมันไม่สามารถเอาดึงสติกเกอร์มานั่งตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเอาลง Clear เนี่ยครูฝ้ายก็จะนั่งตกแต่งปุ๊กปิ๊กด้วยเพราะครูฝ้ายชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วชอบตกแต่งโน้ตนะคะ ดังนั้นก็คือในคอร์สสรุปเนื้อหาบวกตะลุยโจทย์เนี่ยแล้วก็คอร์สสรุปเนื้อหาเฉยๆเนี่ยนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าสรุปชีวะฉบับหน้าห้องสอบแถมมาให้ด้วยอันนั้นก็คือที่ครูฝ้ายสรุปมาให้นะคะเขียนเองนะแบบน่ารักปุ๊กปิ๊ก โอเคกลูโคสนะคะอันนี้จะบอกเลยว่าความสำคัญของมันอย่างแรกเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากๆในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นแหล่งพลังงานนะคะแล้วก็ เป็นน้ำตาลนะคะที่พบมากที่สุดในธรรมชาตินะคะ อันนี้เราเขียนแบบสรุปเนาะเขียนแบบย่อๆนะคะจะได้แบบประหยัดเวลาเราด้วยเวลาอ่านก็เอ้ยเข้าใจเลยนะคะ เป็นน้ำตาลที่พบในเลือดนะคะ เราเรียกว่า blood sugar นะคะ แต่บางครั้งอาจจะไปพบในปัสสาวะได้ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ ไม่ดีเนาะมันก็จะต้องมีการได้รับการรักษาอะไรเงี้ยเบาหวานก็จะมีอยู่2ไทป์หลักๆนะคะก็เอาไว้เรียนในเรื่องของฮอร์โมนได้นะคะ ต่อมา พบในองุ่นเยอะมากองุ่นจะมีน้ำตาลกลูโคสสูงมากๆเลยนะคะบางคนกินองุ่นแล้วแบบหุย <coughs> กระปี้กระเป๋า <coughs> ไม่ใช่กินแล้วสำลักนะ <coughs> กินแล้วกระปี้กระเป๋าสดชื่นนะคะเขาก็เลยมักชอบเรียกกลูโคสอีก ชื่อเล่นหนึ่งว่า น้ำตาลองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาตัวที่2แต่หลายอย่างที่คนชอบเข้าใจผิดคือคิดว่ากลูโคสหวานที่สุดไม่ใช่กลูโคสหวานเป็นอันดับ2นะคะรองจากอะไรเรามาดูกันเลยดีกว่ารองมาจากตัวที่2นะคะอันดับ1ของความหวานคือฟรุกโตสนะคะน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆนะคะเป็นแหล่งพลังงานแต่ไม่ใช่เป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์ในร่างกายนะคะกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลักในร่างกายแต่ฟรุกโตสเนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานให้กับ สเปิร์มนะคะ สเปิร์มก็มีแบบถุงข้าวถุงน้ำของเขานะเขาก็ต้องการพลังงานนะคะความหวานหวานเป็นอันดับ1นะคะ หวานอันดับ1เลยนะคะพบมากในไหนในน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแล้วก็ผลไม้ก็จะพบนะคะฟรุกโตสอยู่เยอะ ต่อมา ตัวที่3นะคะตัวที่3คือกาแลคโตส โอ้ คือบางคนงงว่าครูฝ้ายคะแล้วกลูโคสกาแลคโตสฟรักโตสกับกาแลคโตสเรากินเข้าไปแต่ร่างกายต้องการพลังงานเป็นลักษณะของกลูโคสครูจะบอกว่าฟรุกโตสกาแลคโตสสามารถ convert นะคะเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสได้ด้วยนะคะ กาแลคโตสนะคะกาแลคโตสเนี่ย มันจะพบในน้ำนมเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วตอนที่มันอยู่ในน้ำนมอ่ะมันจะเป็นในรูปของแลคโตสมากกว่าแล้วพอโดนย่อยถึงจะได้กาแลคโตสออกมานะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ ของ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ อันนี้ก็คือสรุปแบบย่อๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อนี้เรารู้ข้อมูลประมาณนี้เราจะสามารถทำข้อนี้ได้หรือไม่นะคะเรามาดูข้อแรก ข้อแรกบอกว่าไรโบสเป็นองค์ประกอบที่สำคัญใน DNA โอ้ข้อนี้พูดถึง DNA ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวครูทบทวนเรื่องของ DNA ให้ฟังนะคะ เรามาดูเรื่ององค์ประกอบของ DNA กันก่อนนะคะองค์ประกอบของ DNA เนี่ยคือองค์ประกอบหน่วยย่อยของมันคือนิวคลีโอไทด์ใช่ไหมคะ ซึ่งมีหน่วยย่อยคือ นิวคลีโอไทด์ นะคะทีนี้ตรงส่วนของนิวคลีโอไทด์เนี่ย ในส่วนของนิวคลีโอไทด์มันจะมีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ได้แก่อันแรกคือน้ำตาลนะคะ จะบอกก่อนว่าน้ำตาลเนี่ยจะมีอยู่ 2 ชนิด จะมีชนิดที่เป็นน้ำตาลไรโบสจำง่ายๆไรโบสนะคะตัว R น้ำตาลไรโบสจะเจอใน RNA ค่ะ ต่อมาน้ำตาลดีออกซีไรโบสคุ้นๆไหมดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิดคือชื่อเต็มของ DNA ไง เพราะว่าส่วนหนึ่งของชื่อมาจากชื่อน้ำตาลของเขานั่นแหละนะดีออกซีไรโบสอันนี้พบได้ใน DNA นะคะ ต่อมามีน้ำตาลท่องไปเลยน้ำตาลเบสฟอสเฟตนะคะ ก็จะมีส่วนที่เรียกว่า ฟอสเฟตทำไมครูฝ้ายไม่เขียนเบสก่อนตามที่ท่อง เพราะว่าเดี๋ยวเหลือพื้นที่ให้เบสนิดนึงเพราะเบสมีหลายประเภทนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือเบสนะคะ เบสหรือว่าไนโตรจีนัสเบสคือตัวเดียวกัน จะแบ่งย่อยได้อีก 2 ตัวนะคะ ก็คือเบสส่วนที่เรียกว่าไพริมิดีน ครูเติม S ด้วยเพราะกลุ่มของเบสไพริมิดีนมีหลายตัวนะคะ และเบสพิวรีนก็มีหลายตัวเช่นเดียวกันมี 2 ตัวนะคะ เบสไพริมิดีนเนี่ยจะเป็นวงแหวนเดียวนะคะ จะเป็นเบสที่มีวงแหวนเดียว ส่วนพิวรีนจะเป็นเบสที่มีวงแหวน 2 วง ไพริมิดีนแบ่งย่อยออกมาได้อีกทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ได้แก่เบส C นะคะ เบส C ก็คือเบสไซโตซีน ตัวย่อคือเบส C ต่อมาเบส U หรือยูราซิลนะคะ ต่อมาเบส T หรือเบสไทมีนนะคะ ถ้าไซโตซีนเนี่ย ก็จะเจอได้ในทั้ง DNA และ RNA เอางี้ดีกว่าครู remark ไว้แค่ U แล้วกันนะคะ U เนี่ยจะเจอใน RNA ส่วนเบส T เนี่ยให้เลือกเอาแล้วนะ ห้าม คือถ้าเลือก U ก็คือเป็น RNA ถ้าเลือก T ก็คือเป็น DNA ตัวนี้ต้องเลือกนะคะ ส่วนเบสพิวรีนจะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือเบสกวานีนนะคะ เบส G แล้วก็เบสอะดีนีนนั่นเอง ดังนั้นสรุปนะคะใน DNA เนี่ยจะมีเบสคือ A T C G นะจ๊ะ ส่วนใน RNA เนี่ยก็จะมีเบส A U C G แบบนี้ค่ะ เนาะ ดังนั้นข้อนี้โจทย์บอกว่า ไรโบสเป็นองค์ประกอบที่สำคัญใน DNA ดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิดเพราะไรโบสเป็นองค์ประกอบสำคัญใน RNA เห็นไหมตัว R ต้องเป็น RNA กาแลคโทสอาจได้จากการย่อยน้ำตาลในนมถูกต้อง ก็คือครูฝ้ายบอกแล้ว ในนมเนี่ยจะมีน้ำตาลแลคโทสซึ่งให้ย่อยแล้วได้กาแลคโทสออกมาด้วยนะคะ กลูโคสเป็นน้ำตาลที่พบมากที่สุดในหลอดเลือดแดงของมนุษย์ถูกต้องนะคะ ก็เลยเรียกว่า blood sugar นั่นเอง ฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่มีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย ถูกต้องเพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานให้กับสเปิร์มนั่นเอง เป็นไงบ้างคะสำหรับข้อนี้นะคะหมั่นทบทวนนะคะ แล้วก็ฟังซ้ำบ่อยๆสำหรับคลิปครูฝ้ายฟังเวลาทำนู่นทำนี่ไปด้วย รับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอน แล้วก็อย่าลืมติดตามข้อต่อไปนะคะ ทุกวันจันทร์